สวัสดีครับ ผม Preecha Kleebmaek ครับ
สวัสดีค่ะ เออมรรัตน์ค่ะ ค่ะ พบกับเราสองคนนะคะในรายการ
พีไฟพบสมาชิกครับเช่นเคยนะคุณเอ๋
พี ไฟพบสมาชิกค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาอีกแล้วนะครับท่านนี้เนี่ยดูรายการทีวีแล้วก็โทรเข้ามาคุยกับเราก่อนแล้วสักระยะหนึ่งแล้วมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
วันนี้เราได้เจอเขาเนี่ยครั้งแรกด้วย หลังจากที่เราได้คุยกันทางโทรศัพท์มานานมากเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ประมาณนิดนึง
อ่า
ตอนนี้น้องก็ได้นั่งอยู่กับเราแล้ว
ค่ะ
นะครับนั่นคือน้องก้อยงามชาแนลครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะคุณเอ
สวัสดีค่ะค่ะ ค่ะ ก็อ่าพี่ก้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะอ่าพี่ก้อยอ่ามีปัญหาทางด้านสุขภาพอะไรอยู่คะ ถึงได้ทานถึงได้โทรเข้ามาอ่าสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ พีไฟ
ครับแนะนำนิดนึง
ค่ะ
ตอนแรกนะคะก้อยก็มีปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับโรคกระเพาะเรื้อรังค่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่งเป็นมานานกว่าสี่ห้าปี
โอ้เป็นเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
นอกจากโรคกระเพาะแล้วยังเป็นมีมีโรคอื่นอีกไหมคะ
กับเกี่ยวกับระบบขับถ่ายค่ะ
อ๋อแสดงว่าพี่ก้อย
อ๋อการ
มันมีปัญหาค่ะ
มีปัญหาเรื่องท้องผูกอืมค่ะเป็นเป็นเพราะว่าอะไรอะคะทำไมถึง
ค่ะท้องผูก
สาเหตุเกิดจากอะไร
ใช่
อืมไม่เอ่อ
เป็นเพราะว่า
ค่ะ
เรื่องของอาหารมั้งคะ
ค่ะเอ่อ
ไม่ค่อยทานผักค่ะ
อืมค่ะแสดงว่าพี่ก้อยเป็นคนไม่ค่อยชอบทานผัก
ค่ะ ไม่ชอบทาน
ไม่ชอบทานผักก็เลยมีผลไม่เคยย่อยยาก
ค่ะก็เลย ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ย่อยยาก
ก็เลยก็คือเลยทำให้มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ
ระบบขับถ่าย
ค่ะ แล้วก็เอ่อผลิตภัณฑ์ตัวแรกที่พี่ก้อยทดลองทานเลยอะค่ะ
ก็มีนี่เลยค่ะดีโทไนท์ค่ะค่ะ
อาดีโทไนท์กล่องเหลืองของเรา
เริ่ม
ค่ะ
นะคะ
ต้นเลย
เริ่มต้นค่ะ
ค่ะ
ดีโทไนท์ก่อนเลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ก็หลังจากที่ทานก็คือทานต่อเนื่องเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทานแล้ว
ก็
กี่วันเอ่ยอาการเริ่มรู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
ก็ซองแรกก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆค่ะ
อ๋อ ยังเฉยๆอยู่
เงียบอยู่
ซองแรกอยู่ซองแรก
แสดงว่าเป็น
ค่ะ
อยู่
คนเป็นคนที่ธาตุหนักหรือเปล่าคะ
ครับ ธาตุหนัก
ค่ะท่านนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นล่ะคะ
ก็แค่ที่สองค่ะ
ค่ะ
วันที่สองก็ทำงาน
อา
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
ก็เริ่มแล้ว
เริ่มแล้ว
ทำงานแล้วมี
เริ่มมีปฏิกิริยากับ
อ่
ค่ะก็
ร่างกา
า
ดี
ย
มีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมาแล้วมี
ขึ้นค่ะ
ค่ะ
สัญญาณเตือนแล้วครับ
จากที่เคยแน่นท้องก็
อืม
ก็โล่งค่ะ
ค่ะ ก็คือรู้สึกเลยว่าคือเบาตัว
จากก็
อา
ค่ะ
สบายตัวขึ้นเพราะเพราะ
ก็คือโล่งเลย
สบายตัวก็คือว่าดีขึ้นค่ะ
เราล้างของเสียออก
ค่ะ แล้ว
ประมาณ สามสี่ วันนะคะดีขึ้น
เร็วนะสามสี่วันดี
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นครับเพราะธรรมดาสูตรสูตรที่เราบอกอยู่ประมาณไม่เกินสามถึงเจ็ดวัน
แล้วก็ ค่ะ
เห็นบอกน้องก้อยว่าเอ้ยสามสี่วันดีขึ้นแล้วบอกเร็วเราเป็น
อา
อืม
ข่าวที่ดีมากๆนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังจากที่ทาน ตอนนั้นทานควบคู่กันกับคอลลาเดย์ด้วย
ค่ะ ทานโคลาเดย์สองอย่างก่อนค่ะ
อ่า
ค่ะ แล้วก็แบบเอ่อพี่ก้อยทำเอ่อประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ก็อาชีพทำนาค่ะก็เป็นแม่บ้านเนี่ยค่ะธรรมดาค่ะ
อ๋อเป็นแม่บ้านค่ะก็คือ ก็เลยเอ่อทานคอลลาเดย์ด้วยตอนกลางวันค่ะ ก็คืออยู่บ้านก็ชงทานตลอดเวลาเลยอาแล้วก็ทานตัวน้ำมันรำข้าวกับมัลติไฟพัทด้วยเปล่าคะ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะต่อต่อมาก็ทานตามสี่ตัวเลยค่ะ
ค่ะแล้วแล้วหลังจาก ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานแล้วเนี่ยอ่าอาการที่เป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
รู้สึกยังไงบ้าง
ดีดีขึ้นมากค่ะ
ค่ะ ดียังไงพอที่จะบอกให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ ก็คือจากที่นอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
แนะนำแนะนำนิดนึง
ค่ะ
อึดอัดแน่นตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ก็ดีขึ้นเยอะค่ะ
ค่ะ ก็
คือคือไม่รู้ว่าจะพูดอะไร
สุขภาพเรา
อา
คือรู้สึกสบายเนื้อสบายตัว
ค่ะ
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 ขึ้นดีขึ้น
มีความสุขค่ะ
พี่พี่ก็อาจ
ครับ
ประทับใจ
จะตื่นเต้นนิดหนึ่ง
ตื่นเต้นตื่น
มากค่ะ
ค่ะ เพราะว่า
เต้นเพราะเคยเคยดูแต่ในรายการทีวีไง
อา
อืม
นะ
แล้วก็ตอนที่บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยพี่ก้อยทานดีแล้วอยากจะเชิญมาเป็นแขกรับเชิญจังเลย
ครับ อ่าอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่ง
ค่ะ
ค่ะใช่พี่ก้อยบอกว่าไป
กับฉัน อาย
ไม่ไม่กล้ามาออกรายการค่ะเพราะว่าคือพี่เขากลัวว่า
ใช่ไม่กล้ามาออก
เอ๊ะ จะพูดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้ไหมแต่คือรู้สึกเนี่ยคือสินค้าเนี่ยประทับใจอยู่แล้วดีอยู่แล้วนะครับแต่เพียงว่าถ้าอยู่หน้าจอเนี่ยไม่กล้า
คือก็คือ ค่ะ ค่ะเพราะว่าหลังจากที่ดูเราสองคนมาค่อนข้างนานเหมือนกันใช่ไหมคะพี่
คือไม่รู้จะพูดถูกไหม อายด้วย ครับ ดูนานไหมครับ
ค่ะนานก็ประมาณสี่ห้าเดือนอะแต่
โอ้
ค่ะ
แต่ไม่ตัดสิน
ดูนานมาก กว่าจะโทร
อ๋อ
ใจโทรนะคะ
มาปรึกษาเรา
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ตอนนั้นยังยังยังไม่แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ดีจริงอย่างที่ที่เราสองคนบอกหรือ
อืม อ่า ค่ะก็ว่า
ใช่
เปล่าค่ะ
ก็บอกให้ลองทานเอง แรกๆเนี่ย
ค่ะ
น้องก้อยว่าไม่สนใจเลย
แต่ดูเต็มที่ก็สองเดือนค่ะ
ไม่สนใจ
อืม
อะไรเลย คือดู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 เด็กก็คิดได้ เอ๊ยยังไงลองลองโทรมาคุยดูว่าเออก้อยจะไม่ออกทีวีนะ
ค่ะ
คือไม่ได้ทำอะไรนะ คือค่อยขอทานอย่างเดียวได้ไหมบอกได้แต่ช่วงเนี้ยรู้สึกความเปลี่ยนแปลงเริ่มเห็นแล้ว
อืม อ่า
เริ่มอยากจะมีรายได้ เริ่มอยากจะช่วยเหลือครอบครัวแล้ว
อา ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เริ่มเกิดจากการที่ว่าพี่ก้อยทานดีแล้วก็
ประทับใจ
ค่ะ
เริ่มมีเอ่อพอบอกต่อไปปุ๊บเริ่มมีคนฝากซื้อ
ค่ะ
อาพี่พี่พี่ก้อยไปทานอะไรมาใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็จะพอเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าอะหน้าใสขึ้นค่ะ
เห็นว่าคนสั่งเยอะพอพอของไปถึงปุ๊บเนี่ยคนที่ไม่ได้สั่งก็แย่งเอาไป
ค่ะ
คนที่สั่งก็ไม่ได้ของมีการตีกันด้วยฮะ
ค่ะ ทราบมาว่า
อืม
สั่งมาเนี่ยก็คือคนในบ้านไม่ได้ทานด้วยเพราะว่า
ค่ะ
แย่ง
ยังไม่
เพื่อน
กัน
ได้ทานทุก
บ้านใช่เพื่อนบ้านฝากซื้อก็คือเอาไปทานก่อน
แย่งกัน คือพอเราฟังปุ๊บเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
เราก็ประทับใจว่าสินค้าเราดีขนาดลูกค้าเนี่ยไปถึงปุ๊บ แย่งกันเลยอ่ะ
อาแสดง
นี่คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
ค่ะก็หลังจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก้อยเริ่มจากที่ทานผลิตภัณฑ์ดีนะคะแล้วก็
ค่ะ
บอกว่าเรื่องธุรกิจเนี่ยยังยังไม่สนใจก็คือ
อืมไม่สนใจไม่สนใจแล้วอาจารย์
สนใจ
ใช่
แล้วตอนนี้ล่ะ แล้วตอนนี้ล่ะ
ไม่สนใจ
ค่ะ
ตอนนี้เป็นไง ตอนนี้ยังไม่สนใจอยู่ไหม
อาธุรกิจเกิดจากการแนะนำ
ค่ะ
แนะนำคือบอก
นะคะก็
บอกโดยที่ไม่รู้ตัว
ค่ะ ค่ะก็ทางเราก็จะโทรไปแจ้งว่าอาพี่ก้อยตอนนี้
มีรายได้แล้วนะ
อาแนะนำมามีค่าคอมมิชชันแล้วนะก็คือ
เช็คแล้วนะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เช็คเน็ตเริ่มเป็นแล้ว
อา
ให้ลูกเริ่ม
ค่ะ
เป็นบ้าง
ทำให้อะไรให้นิดนึง
ค่ะ
กว่าจะคุยกันรู้เรื่องในทางโทรศัพท์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหา
ค่ะแต่
เพราะว่า
ปวดหัวอยู่นาน
ปวดหัวอยู่นาน
อา
เพราะว่าไม่ ไม่เคยรู้การทำงานอะไรแบบไหน
ค่ะ
คือทานอย่างเดียวแล้วก็ไปพูด พูด พูดบอกโดยที่ว่าลูกค้าสั่ง สั่ง
อืม
แต่แต่จากการใช่แต่จากการทานเฉยๆนะคะแล้วก็บอกต่อเนี่ยทำให้พี่ก้อยเนี่ยมีรายได้เนี่ยเหยียบหมื่นแล้วนะคะคุณปรีชา
มันก็กลายเป็นธุรกิจไป ครับ หมื่นกว่าแล้วไม่ใช่เหรอ
อา ใช่
ไม่ใช่เหยียบหมื่น หมื่นกว่าแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะหมื่นต้นๆแล้ว
ค่ะ
หมื่นต้น
ค่ะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่บอกว่าเอออยากจะลองทานดูก่อนใช่ค่ะ
ๆครับ เป็นแม่บ้านเฉยๆ ลองทานดูก่อนครับ
ค่ะก็อยากจะทานผลิตภัณฑ์ดูก่อน
ใช่
อ่าเรื่องธุรกิจยังไม่ได้สนใจนะคะก็อยากจะให้ลองทานดู
ไม่เป็นไร ครับจริงๆ
ค่ะ
เวลาเราโทรปรึกษาแล้วเนี่ย เราก็จะบอกว่า
ค่ะ
ดูแลสุขภาพก่อน ให้เกิดจากความประทับใจ จริงไหมอย่างที่คุยกับน้องก้อย ถูกไหมว่าให้เรารู้สึกมั่นใจว่าเออดีขึ้นจริงๆ
ค่ะ
เราก็จะบอกต่อโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
เนี่ย อย่าง อย่างน้องก้อยทุกวันนี้ที่มา
ใช่ค่ะ
นะตอนนี้ยังนั่งเขินอยู่เลยนะครับ
ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก้อยบอกว่าออกทีวีเนี่ยไม่เอาอ่ะพี่ก้อยไม่อยากออกค่ะแต่ว่าที่จำเป็นต้องมาออกเนี่ยเพราะว่าคนที่ไปแนะนำต่อเนี่ยค่ะ
ไม่เอา
ค่ะ
อ่าชวนมาออกด้วยกัน
ค่ะ
ใช่
ก็คืออยากจะมาออกทีวีแล้ว
อยากมาออก
ค่ะ
ค่ะ
คือคนที่น้องก้อยเนี่ยไปแนะนำเนี่ย อยากมาออกทีวีนะครับ
ใช่ ค่ะ
อยากทำงานและ คือสินค้าเนี่ยดีมากๆ แล้วก็คือไปบอกต่อเนี่ย
ค่ะ
คนสั่งเยอะมาก กลับกลายเป็นผลักดันให้เจ้าตัวเด็กก็ต้องมาด้วยกันนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะก็แล้วแล้วตอนตอนที่พี่ก้อยทานเนี่ยแล้วพี่ก้อยทานคนเดียวหรือเปล่าคะในบ้าน
ทานหมดทั้งบ้านเลยค่ะ
ทานหมดทั้งบ้าน
ทั้งบ้าน
ทั้ง
เลยค่ะ
เลย
ลูกทั้งแม่
แล้วแล้วที่บ้านนี่คือเอ่อคุณแม่ก็มีปัญหาสุขภาพด้วยหรือเปล่าคะ
คุณแม่ก็ปวดหัวเข่าค่ะ
อ๋อปวดเข่าก็คือแสดงว่าเห็นเพราะว่าพี่ก้อยเนี่ยจะสั่งเอ่อกาแฟคอลลาเจนมาค่อนข้างเยอะมากเลย
ท่านปวด
สั่งเยอะสั่งเยอะ
อ่า
แสดงว่าทานกันวันหนึ่งนี่เป็นทั้งบ้านเลย
ทานค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วแล้วตอน
คุณแม่นี่จะทานวันละสามซองค่ะ
อาแสดงว่าแสดงว่าตอนนี้ผิวตึงเลยเนียนเลยใช่ไหมคะ
โอ้โห วันละสามซอง สวยเลย เห็นว่าวันนี้มี
ค่ะ
มีสามเคสที่เอามาให้เราดูด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นเคสตัวอย่างนะครับ อ่ะ ยังดูนะครับ เคส เคสบนนี้อาการเป็นอะไรครับ เคสบน
เป็นเชื้อราบนผิวหนังค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็น
เป็นมา
อ๋อ
จะเป็นเอ่อ
นานๆแล้วค่ะ
เป็นลูกค้าของน้องน้อง
เอ่อ ค่ะลูกค้า
ค่ะ
ก้อยที่บ้านหมดเลย
ค่ะที่พี่ก้อย
ค่ะ
คนคนแรกเป็นเชื้อรา
ไปแนะนำใช่ไหมคะ ค่ะ
ชื่ออะไรคุณคุณพลอยหรือเปล่าครับ
ค่ะ คุณพลอยค่ะ
คุณพลอย เป็น เป็นนานไหมครับ
กว่า สามสิบ ปีอะค่ะ
โห เป็นมาเกือบสามสิบปี
อืมค่ะ ก็คือเป็น เป็นเชื้อรา
ตั้งแต่สาวๆอะ ตอนนี้ก็
อืมอาการมันเป็นยังไงเอ่ย
อืม
ก็คันหายาหาหมอที่ไหนก็ไม่ ไม่
อื
ไม่
หายค่ะ
ม
ดีขึ้น ไม่ทุเลา
ค่ะ
ค่ะเป็นเชื้อรา
ขึ้น
ก็หามาเรื่อยๆ
ที่ผิวหนังเหรอคะ
ครับ
หมออะแต่
อืม
เห็นเห็นบอกว่าช่วงนี้คืออาการดีมากเลย
มันไม่ดีขึ้น ค่ะ
อาการดีมาก
ไปหมดไปสอง สอง สองชุดอะ
สอง
ค่ะ
ค่ะ
สองชุดเองอาการดีขึ้น อ่ะ คนที่สองแล้วครับ
คนนี้ระบบขับถ่าย
ค่ะ
เป็นอาการเดียวกับเรา
มีกับมีปัญหาจ้ะ
มีปัญหาเดียวกัน
อืมก็คือมีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่าย
อ่า ท้องผูก
ค่ะ
ครับ ล่ะ
ค่ะ แล้วเคสที่สามนะคะพี่อ้อย
อีกเคสหนึ่งเลย
เคสนี้สำคัญน้องสาวค่ะ
โอ้สำคัญเลย
ค่ะ
เป็นน้องสาว ไม่ได้คนอื่นคนไกลเลยเป็นยังไงครับ
ค่ะ
มีแผลที่หลอดอาหารถึงกับอาเจียนเป็นเลือดค่ะ
อาการ โอ้ยอาการนี้น่ากลัว
อืมหมาย
อืม
แสดงว่าคือเหมือนทานอาหารเข้าไปก็คือ
นะ
อ่าแล้วก็สู้ซีดค่ะ
อาเจียนออกมาหมดเลย อืม
คือผอมเลย
ไม่มีค่ะผอม
คือว่ามันทานไม่ได้ไง พอทานปุ๊บมันมีแผลในหลอดอาหารหลอดลมเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะอาเจียนออกมา อาเจียนถึงก็จะอาเจียนเป็นเลือดเลย
อืม ค่ะ พี่ พี่ก้อยก็แนะนำให้ทานตัวมัลติไฟพัทใช่ไหมคะ
ค่ะทานทั้ง
น้องก็อาการดีดี
แล้วก็ทั้งหมดเลย
ทานทั้งทั้งสี่ตัวเลยค่ะ
ขึ้นประมาณกี่วันนะครับ
อืม ค่ะ
อาการดีขึ้นประมาณกี่วัน
ประมาณสามสัปดาห์กว่าก็เห็นผลค่ะ
ประมาณสามอาทิตย์เห็นผลแล้วคือรู้สึก
ก็ไม่เพลียก็ไม่อะไรเลยค่ะ
อ๋อ นี่คือสงสัยจะเริ่มต้นจากคนนี้มั้ง
ประมาณสามสัปดาห์ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
กินควบคู่กันเนาะ
นี่แหละเป็นเป็น อ๋อ แบ่งกันทานกับน้อง กับกลายเป็นเริ่มกระจายวงกว้าง
ใช่
เพราะเนี่ย
อืม
อาการหนักนะ เป็นแผลในในหลอดอาหารนะ
ก็ ก็คือเริ่มจากว่า อ่า พี่ก้อยทานดี แล้วก็พอแนะนำให้น้องทาน
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่า
คนในครอบครัวทานก่อนครับ
ใช่พอพอทานดีปุ๊บก็มีความรู้สึกว่า เออ มันเป็นธุรกิจได้นะ
ใช่
ก็คือเลยเริ่มมาทำธุรกิจ
คือปากต่อปาก
ค่ะใช่
และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นแม่บ้านด้วย
ค่ะ
นะ คืออยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เราก็อยากจะหารายได้เสริมทำอะไรให้กับครอบครัว
ค่ะ
นะครับ
ก็ อ่า หลังจากที่พี่ก้อยได้ เอ่อ แนะนำแล้วบอกต่อเพื่อนบ้านก็ทราบมาว่าตอนนี้คือกระจายไปทั่วเลย
ก็ใช่
ค่ะ
ก็สั่งสั่งของเยอะค่ะ
สั่งของเยอะ ก็เล่นกันในหมู่บ้านเลยแค่นี้
อืมค่ะ
คนนั้นสั่งคนนี้สั่งบ้าง
อืม ไม่ไปไหนหรอก
ไม่ไปไหนเลยเก็บกันในหมู่บ้านนี่แหละนะครับ
ค่ะ แล้วก็ก่อนมาก็มีสั่งให้เพื่อนบ้านนะคะว่า
มีออเดอร์สั่งมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สั่งบอกเพื่อนบ้านไปด้วยว่าอย่าลืมนะเนี่ยจะไปออกทีวีค่ะ จะไปบอกเล่าให้ฟังว่าทานผลิตภัณฑ์ P5 แล้วมันดียังไงค่ะ ค่ะ ก็ตอนนี้ก็ เอ่อ นอกจากพี่ก้อยนะคะ ก็จะมีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่ง
มีสาวที่ผลักดันผลักดันมาวันนี้แหละ
ค่ะ แต่ต้องอดใจรอไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเราถึงจะได้เห็นกันค่ะ
นะครับ จริงๆถ้าชวนมาคนเดียวเนี่ยไม่มาแน่ๆเลยนะสาวท่านนี้แหละที่ดันน้องเข้ามาครับ
ค่ะแล้ว อ่าก็ ใช่ค่ะ ค่ะ แล้ว แล้วตัว เอ่อ พี่ก้อยให้ ให้ ให้ลูกทานด้วยหรือเปล่าคะ
ทานค่ะ
ค่ะ ลูกอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
สิบห้าปีค่ะ
อืมค่ะให้
สิบห้าปี
ให้ทานตัวไหนบ้างอะคะ
ทานมัลติไฟค่ะ
เห็นบอกว่าเอาอะไรให้ลูก
ค่ะ
มัลติไฟพลัส
ทานแล้วลูกไม่ ไม่ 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 ไม่สนใจบุหรี่เลย
อืมไม่ใช่ลูก
ก็เป็นใครเอ่ย
เออของพี่ชาย
อ๋อเป็นลูกพี่ชายใช่ไหม
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทาน ทานตัวไหนอะคะตัวคลอโร
ตัวไหนเอ่ยที่บอกว่าเคสนี้
เขา
ฟิลหรือเปล่า
ดีมากเลย
ดีโทไนท์ค่ะ
อืมกับ
ให้ทานดีโทไนท์
ค่ะ ก็คือล้างพิษ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะคอลเดย์ค่ะ
ตัวคอโลเดย์ด้วยค่ะอ๋อ
คอลเดย์
ทำให้ก็คือล้าง
เด็กไม่ไม่อยากสูบบุหรี่เลยคือล้าง
ค่ะ
อืม
สารพิษออก
ค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่า
ครับ
เอ่อ อาการอยากบุหรี่เนี่ยลดลง
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ทีนี้อยาก
แล้วเขาก็ต้องทานตัวนี้ด้วยค่ะมัลติไฟสาม
อ๋อ ตัวมันติไฟ
ค่ะ
ตัว
ด้วยสามตัวเลย
ค่ะ
ก็อย่างอย่าง
โอ้สูตรนี้ดีนะ
อย่าง อย่างที่เคสที่บอกว่า อ่า น้องสาวของพี่ก้อยเนี่ย ที่ว่าเป็นแผลเนี่ยนะคะ
ใช่
ก็คือตัวมัลติไฟพัทเนี่ยมันจะไปช่วย
อืม
ช่วยสมานแผลภายใน
สมานแผล
ค่ะ
ครับทีนี้เดี๋ยวให้น้องก้อยเนี่ย
อืม
อ่า
ค่ะ
ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนะเป็นภาษาที่บ้านเราก็ได้
ค่ะ
ครับ นิดนึง
ចាខ្ញុំក៏នាងកយដែរចាท่านแม่เอาบางปูนาที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ
จ้ะ
แม่จ้าเอาจ้าที่รัวเพศรัวมอมันมันบ้านก็เบโมสนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทพีไฟเน็ตเวิร์ก
จ้ะครับบอกเบอร์นิดนึง
รับรอง
ค่ะ เบอร์ที่ติดต่อได้ค่ะ
เบอร์ติดต่อก้อยได้โดยตรงเลย เบอร์ไหนคะ
ศูนย์แปดศูนย์แปดหนึ่งหกแปดเจ็ดเจ็ดห้าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมย้ำให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชมทางบ้าน
ค่ะ
จดนิดนึงนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด เจ็ด เจ็ด ห้า ครับ ถ้าจดไม่ทันก็ดูเบอร์ด้านหน้าที่คาดแล้วก็บอกว่าขอสายคุณก้อยเดี๋ยวเราจะให้ติดต่อโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ อ่า ตอนนี้นะคะพี่ก้อยก็ ก็อยากจะ อ่า ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ
หรือว่าอยากจะสอบถามว่าเป็นแม่บ้านอ่าค่ะว่าเป็นแม่บ้าน
ปรึกษาปรึกษาเป็นแม่บ้านว่าทำได้ไหมคือเริ่มจากดูแลตัวเองก่อนดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็รายได้มันจะมาจากที่ไม่ตั้งใจแบบนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็โทรเข้าทางผู้ชม
อืม
ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่สนใจก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามพี่ก้อยได้นะคะ
หรือถือถ้าอยู่ละแวกใกล้เคียงเคยเห็นหน้าเห็นตากันในหมู่บ้านคือไปหาได้ที่บ้านเลยดีกว่า
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ
นะครับ
เดี๋ยวเรากลับมาพบแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะคะ
ยังมีอีกหนึ่งสาว
ที่ อ่า พี่ก้อยได้แนะนำนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ ให้ อ่า มาออกรายการด้วยกันค่ะ
และ ได้แล้วก็เป็นคนที่ผลักดันน้องก้อยมาออกวันนี้ด้วยนะ
อืม
ค่ะ
ครับครับสำหรับวันนี้เราก็มีของที่จะมอบให้น้องก้อยเอากลับไปบ้านนะครับจะได้ไม่ต้องไปแย่งกัน
ค่ะ อ่า แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ
ครับ
จาก P5 นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ค่ะ เอ่อ สำหรับช่วงนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในเบรกหน้าค่ะ
ในช่วงหน้าครับ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ